ด่าคนชื่อต๊ะหน่อยครับมันชอบทำตัวเรือนครับ
ด่าคนชื่อตาหน่อยครับมันชอบทำตัวเลือนตาไหนครับ ถ้าตานี่ไม่ได้นะ
จะต๊อดติดูไว้หรือดูก่อนแต่ก็ผมดูพี่เหมือนเดิม
แล้วเป็นไรครับสุดหรอ
อ๋ออ๋อเปล่าครับไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรรอพี่สาวครับ
อ๋อโอเคโอเคประชาชนเหรอ
ใช่ครับใช่ ครับครับตอนนี้เป็นหมอที่ออกเวรครับ
พี่ด่าไอโอมไดไอคิวหน่อยครับมันหลอน
อ๋อมีอาวุธเรื่องไหมล่ะหมออะ
อะไรนะครับ
มีอาวุธเรื่องมาหมอ
มีอะไรนะ
มีอาวุธยังมีอาวุธยัง
อ๋อมีแล้วครับมีแล้ว
ด่าไอโดโอนไอโอมหน่อยครับไอคิวหน่อยครับอะไรของจีรพัฒน์เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
แล้ว อันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตอนครับชื่อตอน
อ๋อชื่อตอนเหรอครับ แล้วพี่ชายไปไหนครับเนี่ยอันนี้
กำลังจะเข้าเมืองก็เห็นรถคุณพังเมื่อกี้ผมซ่องเอาช่าง
อ๋อ
เอะอะก็ด่า
มาก็เลยถาม
ใช่ครับใช่ไม่คือผมรอพี่สาวผมไม่เฉยพี่สาวผมแคสตรงนี้ไป
แม่นะมึงอัพที่เรียนจบตั้งช่างไฟเสือกมานั่งเอ๋อหน้าคอม
แล้วทำไมครับกูนั่งเอ่อหน้าความนั้นหนักกว่าพ่อมึงไหมฮะไอพัฒนาการเป็นเหี้ยอะไร แล้วมีแก๊งอะไรยังครับ
ยังเลยครับไม่เป็นหมอน่าจะเป็นแก๊งมีแก๊งกันต้องยากอยู่ครับต้องออกหมอก่อน
ออกหมอสีเท่าไหร่อ่ะเราอ่ะ
อ๋อผมมาเป็นไวรัสแพทย์นะครับมันต้องรอ
โอ้โห
ครบกำหนดใช่
กี่วันกี่เดือนน่ะ
ประมาณห้าครับแต่ว่าจะครบแล้วครับก็สิ้นเดือนนี้ก็ครบแล้ว
โอ้ยหาผมกำลังหาเพชรอยู่พอดีเลยมาช่วยผมสร้างแก๊ง
โอ้โหผม ใช่เหรอผมเป็นเพชรเหรอเนี่ย
ใช่ครับ จุดแก๊ง
โอ้โหแล้วคุณมองยังไงว่าผมเป็นเพชรเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะผมได้เพชรมา9 เม็ดแล้วอ่ะ
อ๋อเพชรอ๋อที่ทำเหมืองใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ครับแบบเพชรในตมครับที่ผมหา
อ๋อไม่ใช่อ๋อเพชรในตมอ๋อ
ใช่ครับ ชื่ออะไรครับคุณหมอชื่ออะไร
เก้า อ๋อชื่อนอตครับชื่อนอต
อ๋อชื่อตอสนะครับ
อ๋อโอเคครับก็คล้ายๆกันเนาะตอสกับนอต
ครับผม แล้ว
ครับผม
คุณหมอมีอาวุธอะไรบ้างครับ
มีปากหลามครับมีปากหลาม
เออปากหลามก็พอแล้วแล้วมี
นี่ครับ
มีอันนี้ป่ะพวกไอ้พอยต์อ่ะ
มี อ๋อมีครับมีได้ครับได้ได้ได้
ตอนนี้ผมแต่ว่าผมจะเล่นแค่ tier 2นะคุณหมอยังไม่มีแผน
อ๋อแค่ tier สองนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
หมอนอตมีหมอนอตจะออกจริงไหมอ่ะ
อ๋อจะออกจริงไหมอันนี้คือมันยากครับตรงที่แบบว่าต้องมีเหตุผลเพียงพอที่จะออกจากหมอครับถ้าบอกว่าออกไปเล่นแก๊งเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่าครับอันนี้ผมกลัวอยู่
ก็บอกว่า อันนี้พี่สาวเหรอเหมือนอีโฟโต้เหรอ
อะใช่ครับพี่สาวผมเอง
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโฟโต้ครับโฟโต้
คุ้นๆนะ ใครอ่ะ
ไอ้รู้ไหมเขาชื่อตอสอะพี่
พ่อมึงมั้งอีโฟโต้
อ๋อ พี่เขือเหรอ
ฮะ
ใช่ครับ
พี่ของไอ้เขือ
อ๋อพี่ของเขือเขือคือใครพี่
ไอ้นี่ใครอ่ะอ่ะเห
อันไหนครับ
ช่วยเขือเหรอเนี่ย
โอ้
น้องไม่ได้ น้อง
เดี๋ยวครับพี่สาวพี่สาวผมไม่ได้เป็นชู้ใครครับใจเย็น
น้องไม่ด่า น้องไม่ด่า
ถ้าเสียงนี่เหมือนโตกว่าน้องอย่างนั้นนี่ไอ้กูเหมือนโตกว่าพี่อีกนะเนี่ย
อ๋อพี่ผมแบบลำคอเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ดู ลูกน้องไง
ใช่ลูกน้อง
ใช่ไม่ใช่น้องอย่างนั้นน่ะลูกน้องอ่ะ ดุง
จะ
<laughs>
เข้าใจได้ยากเนาะ
เอาทุกคนเลยไหมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่หมายถึงหมอหมายถึงพี่สาวคนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ว่า
ไม่พี่สาวเดี๋ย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 วใจเย็น
จะเอาทุกคนคืออะไรดวงพุ่งดีพุ่งใจดีๆนะ
แล้ว
กันได้จะเอาทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับหมายถึงใครครับเอาทุกคนอ่ะ
ไปถึงดุงไง
ใครลุงครับผม21อยู่เลยมาเรียกผมลุง โอ้โหดูหน้าด้วยครับหน้าอ่อนหล่อขนาดนี้เรียกลุงโอ้
โอ้โห
แก่กว่าป้าหนูอีกอะ
โอ้โห
ยเหี้ย
พี่ใจเย็นพี่
ดูดิดูพี่เองพูดดิ
อ๋อพี่ผมอย่างนี้แหละครับแบบว่าเขาอย่างนี้แหละปกติครับ
เขือไม่อยู่
อ๋อ มันน่าจะแบบ หิวเหล้าหิวยามันก็ไปหาพงหาเพื่อนมันนี่ครับ
ไม่ มันติดทงติดถ้ำหรือเปล่า
ดีแล้วครับติดถ้ำอื่นดีกว่าติดถ้ำหลวง
โอ้โหทำหลวง เขาอันนั้นเขาชอบกินของหลวงเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ครับมันจะมีประเภทหนึ่งครับ
โอ้
ชอบแบบมาอ่อย
แล้วเป็นไงครับ
บอกเป็นพี่น้อง
โอ้โหอ่อยแทบตายสุดท้ายพี่น้องอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้โหอันนี้จุกอยู่นะ
แต่ดีน้องผมมันไม่เอา
อ๋อเกือบแล้วใช่ไหมแบบอารมณ์เกือบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
พวกนี้มันหวัง ผมจะบอกไว้คุณ
ฝั่งอะไรครับเนี่ย
น็อตมีเบอร์ไหม
อ๋อมีครับมี CC 603ครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอหน่อย
โอเคครับพี่
แล้วไปเจอกันได้ยังไงเนี่ย
อันไหนครับพี่สาวผมมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่สาวผม
อยู่ในประเทศไหมด่ะใครๆก็ต้องเจออ่ะนี่ขนาดดูยังเจอหลายรอบแล้วเนี่ย
ผมเจอ
จริงๆไม่อยากเจอหรอก
เอ้ย
จริงๆก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน
ไป โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นนะคุณ <laughs> ใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆเคลียร์
ไอ้เหี้ย
แล้วตอนนี้คุณรัฐได้วางแผนว่าตอนนี้มีกี่คนแล้วครับที่ได้เป็น
อ่ 12ครับไม่มีอาวุธแค่ 3ครับนอกนั้นมีหมดเลยมีพวกเอ็มไน
12 แล้วใช่ไหม
ด่า
อ๋อ
ปากลำครับ
ไอ้บิ๊กให้หน่อยครับมันชักว่าวใน
ก็คือ ช่วยๆกันฟาร์มเงี้ยใช่ไหมครับ
อ๋อยังครับรอขึ้น29ครับ
โรงเรียน
อ๋อรอคืน29ก่อนอ่ะคือตอนนี้ก็ตามหาคนอยู่ใช่ไหมครับ
วันละคนครับกว่าจะหาเจอก็
วันละคน
มันก็มีอ่ะ ด่าไอ้บิ๊กให้หน่อยครับ
อ๋อ ก็มีบ้างเลยใช่ไหม
ไอ้บิ๊กลุยกะลี่มันมีทุกคนครับแบบพร้อมแบบเล่นแต่ว่าผมจะดูจากคำพูดช่วงแรกเลย
เขาไม่ข้าวดอกเขาไม่ข้าวดอกเขาไม่ข้าวดอก
อ๋อ
อะไรอะไร
ใจเย็นครับใจเย็น
เปล่า
เหมือน
ใจเย็น
เปล่า
มีแก๊งมึงยังนั่นไม่ใช่ไปหากินพวกของหลวง
ของดองหวังดัวอะไร
โอ้ใจเย็นครับ
ไม่จำเป็นหรอกครับแบบอยู่ปกติก็มีชีวิตรอดได้
โอ้โห เห็นว่าไปหาเป็นตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อใจ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เป็นตำรวจไง
โอ้สภาพเป็นตำรวจอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 13
เสียงเนี่ย โอ้เขาไม่มีหรอกครับตำรวจอายุ13อ่ะ
เขาเป็นไปแล้วไงเขาเป็นไปแล้วไง
ผม
ลืมน้องชายคนนี้ยังครับพี่มาล
ไปโบสถ์เลย ผมไปโบสถ์ได้ปะ
ี
ตำรวจอายุ 13มันไม่มีหรอกครับบุหลันยังไม่
โอ้โห
เขาเป็นไปแล้วไง
ลืมครับบุหลัน ขอบคุณครับ100
เขาน่าจะลองแบบรับทำงานก่อนหรือเปล่าแบบลองแบบว่าลองเชิง
มันไม่มีหรอกครับน้องตำรวจอายุ13อ่ะพี่มอง
อ๋อ
แล้วเสียงอย่างเงี้ย
ก็หนูเป็นไงก็หนูเป็นไปแล้วไง
ทำไมออกมาล่ะ
ก็รวย
ดำหรือเปล่า
ตัง ไม่ตังจ่าย 500,000ออกมาไง
อีห่านี่ต้องเอาควยกระแทกคอเสียงเป็นเหี้ยไรของมันอี
รวยเนาะ
ก็รวยอ่ะ
ดอกอีกะหรี่อีควยแหม่ม
อีห่านี่อีควายแม่แม่มึงอ่ะ
ไอ้หนูขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
เอา
อ๋อ
เป๋า11178
ขอใครเหรอ
ขอบพี่ไง
พี่จะให้เฉพาะน้องที่พี่รักพี่เลือกแค่นั้นแหละ มีอยู่6 ล้านเนี่ยแต่ว่าก็จะเสียตั้งบาทหนึ่งมันต้องดูคนด้วย
แล้ว
ไป เรื่องเยอะสมาร์ทเด็ก
มันจะมีพวกหมอเหลี่ยม
ฮะหมอเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหรอเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหมายถึงหัวหมอเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า นั่นเขาน่าจะมีอนาคตไกลนะเป็นหัวเป็นหมอเด้
มึง ที่เจอกันได้ยังไงวะเนี่ยน้องเลิฟ
อ๋อผมไปเจอเนี่ยครับผมคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไวมากเลยครับเจอผมไปเจอตอนที่แบบว่าพี่เขาเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับแล้วแบบว่าด้วยแบบว่าตำรวจต้องทำงานคู่กับหมอใช่ไหมผมก็แบบว่าเจอเขาพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้จักกัน
อืม ครับ
แล้วก็ผมก็ให้เขาเป็นลูกพี่ผมอะไรเงี้ย
<laughs> น้องผมอะยังโดนสูบมาแล้วเลย
ใช่เหรอ
ใช่
คิดได้เนาะ
อ่าแต่เขาเป็นพี่ที่ดีเขาเป็นพี่ที่ดีจริง
คิดได้เนาะว่ามันโดนสูบอ่ะคิดได้เนาะ
ก็มันบอกครับมันอยู่กับ
โอ้โห บอกนั้นฝากบอกมันด้วยนะไม่ต้องทักหาหรือว่าไม่ต้องอะไรเลย แบบตัดกันไปเลยอ่ะบอกมันด้วย ได้ถ้ามันแบบว่าถ้าไปไอ้เนี่ยมันอ่ะ โอ้ไปดอกมันเหรอมันคิดได้เนาะ
อืม
สภาพอย่างเขือมีอะไรให้ดอกบ้าง
ๆโอ้โหแรงจัด
โทรหามาเลยแล้วกัน
อยู่หรือเปล่าเขาน่าจะไม่อยู่มั้ง
ไม่รู้แต่น้องผมโดนหลอกไงน่าจะรู้ตัวมันอยู่หรอกนำบอกนะไม่งั้นมันไม่พูดหรอก
โอ้โห
โอ้โห
เวลามันไปขายยานี่มันน่าจะไปกันนี้ละ
โอ้โห
เห็นมันไปกับคนชื่ออะไรสักอย่างเป็นคนในแก๊งเก่าอ่ะ
โอ้
ถาม
งั้นก็ลองไปถามมันดูนะ
อืม
ตังส่งเงินแก๊งทุกอาทิตย์เอามาจากใครอ่ะ
เราไปเอามาจากไหนหรอให้มันอันนี้ถามจริง
ด้วยไงก็บอกอยู่แต่ว่าตอนนี้จนไง
อ้าวรวยแล้วมาขอทำไม
ก็ว่าตอนนี้จนนะไง
ก็ออกตำรวจทำไมอ่ะทำไมไม่ได้
มันได้ตังค์น้อยไง
โอ้โห
จะมาเครื่องอาวุธด้วย เนี่ยขอตังค์หน่อยล้านหนึ่ง
ขอเท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่ง
เนี่ยช็อตป่ามีให้เห็นแล้วครับคุณ
ล้านหนึ่งเลขอะไรอ่ะ
1178
กูว่าทำบุญแล้วกัน10,000
โอ้เวอร์จัดให้10 วันดอลลาร์
เวอร์
โอ้ให้เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
แท้โทษฐานหลอกสูบน้องผม
<laughs>
โอ้ยสภาพเนาะมันมีอะไรให้ดอกบ้างเขือ
เวอร์
คิดดูนะ
ก็ไม่รู้ก็เห็นคุณมาอ่อยมันหยุดแลนทุกวันนะบอกเป็นน้องเป็นน้องไปอะไรยุ่งก็มาก็มันก็บอกว่าแม่งไม่เห็นมีอะไรเลยพี่มันไม่มีอะไรเลย
มันพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
มันพูดแค่ว่าไม่มีอะไร
มันบอกว่า ไอ้นี่เป็นดอกสูบมันเหรอ โอ้
ก็ไม่รู้ก็ลองไปถามเอาเอง
ไม่ถามหรอกบอกมันด้วยไม่ต้องทักมาไม่ต้องอะไรนะ
คุณ ไอ้เหี้ยหลอกสูบน้องกูไอ้เหี้ย ไปเจอกันแลนอันนี้ได้ไหมครับพอดีผมจะ
แลนด์ที่ไหนครับเนี่ย
แลนน้องคนนี้น่าจะรู้ครับน่าจะเดินไป หลายรอบเหมือนกัน
โอเคครับโอเคได้ครับ
ทำไมอ่ะเดินไปไหนเดินไม่ได้ยังไงอ่ะ
จะไปอ่อยใครนักหนา
บอกไอ้เด็กไอ้ยืนแดนนั้นไม่ได้
อะไรครับ
ไม่ต้องอ่อยใครอ่ะ
ไม่อ่อยใครเลยนักหนาล่ะ
ไม่ จะต้องไปอ่อยใครไม่ต้องอ่อยเขาก็เดินมาหานะ
เออเหรอ
ออกสูบเลยพี่อย่าบ้าอย่าบ้าขอร้อง
ให้อยู่เดี๋ยวอะนะ
อะไรมึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงรู้ได้ไงอ่ะ
อย่าบ้าขอร้องขอร้อง
รู้เอง ไอ้เขือบอกไอ้เมื่อกี้ไอ้เขือโทรมา
บอกว่า
มันรู้ได้ไงไม่รู้เลยมันบอกว่าพี่ไปพูดทำไมหลอกสูบอะไรอย่าบ้าขอร้อง
เอ้า เดี๋ยว
จะบอกไอ้ไม่ต้องโทรมาหาหรือว่าไม่ต้องทักหา
มันก็ไม่อยากโทรหรอกความจริงอ่ะ
ดีดีแล้ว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  ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเลยดีเลยอ่ะ
เน็ตวงแหวนทำงาน ถ้าน้องฟังกูนะหรือว่าดูกูอยู่ มึงจงจำไว้ว่า ดูคนน่ะดูให้ดีๆ ถ้าดูแล้วหมดตัว ก็อย่าดูเอ้ยก็อย่าทำ อย่างที่พี่บอก
ภาพใครกันแน่ที่จะหมกตัว
คุณให้เงินไปเท่าไหร่ดีกว่าผมถามหน่อยคุณให้เงินไปกี่บาทแล้วไอ้เขือ
ถามมันเองนี่
คุณยังไม่เห็นมีรถทำงานสักคันเลยเห็นแต่เดินไปเดินมา
ก็ไม่ต้องทำงานก็ด้วยไหมอ่ะ
อ้าว รวยยังไงอะเงินมีเท่าไหร่อะรวยอะตอนนี้มีถึงแสนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
จบเลยแล้วพี่ผมโอ้โห
เองอายุเท่าไหร่เนี่ยเขาอายุ13
ผมเหรอครับผม21ครับ
โอ้โหอายุ13กับ21เป็นพี่ตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> ไม่เขาแบบ
โหลน้อง
เป็นลูกน้องลูกน้องไง
ลูกพี่ไง ใช่ครับลูกพี่ลูกน้อง
เจแลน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  เจแลน
ดูไม่พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
เอางี้ รู้กันอันนี้เปิ้ลหมองกับซิมนะ มันเป็นเมียพี่มันเป็นแฟนพี่พี่จะให้ตังค์
ของพี่ซัมเมอร์นี่
เออเขาไม่รู้หรอก รู้ชู้ป่ะรู้จักชู้ป่ะ
ได้ให้อาทิตย์เท่าไหร่
ถ้าแบบว่าโทรมาแล้วเอาใจเก่ง feel แฟนคุยกันแบบ feel แฟนนะ เอาไปอาทิตย์ละประมาณ แสนแล้วกัน ไม่ต้องทำอะไร
200,000ได้ไหม
อีเหี้ย อะไรนะ
200,000ได้ไหม
โอ้200,000ผมฟาร์มยังไม่ถึงเลยผมก็ต้องฟาร์มส่งแก๊งอีก
แสนหนึ่งก็ได้
อะไรนะ
แสนหนึ่งก็ได้แต่ว่าขอกล่องได้ไหมเราลองดู
ไม่ต้องผมต้องดูงานก่อน
งานอะไรนะกล่องแสนหนึ่ง
เอาเจอกันแลนน้ำตาลแล้วกัน
โอเคครับได้ครับ
เจอกันแลนน้ำตาล ไอ้เหี้ยหมอมึงโดนหลอกสูบหรือเปล่าเนี่ย กูแป๊บเดียวแม่งเห็นไหมล่ะจะหลอกสูบกูอีกแก ไอ้เหี้ย แม่งหิวตังค์ชิบหาย